สวัสดีครับผมบังนันการโนนะครับ มังกรทรนงชายแดนใต้นะครับวันนี้ผมกลับมาเยือน ดินแดนลังกาสุกะปัตตานีนะครับวันนี้มาแวะบ้านช่างนิงนะครับ ช่างนิงปัตตานีนะครับ ลูกศิษย์กุมะอาเนาะซูงานะครับ ผมมาเห็นอันนี้เห็นแกทำกรงอยู่นะครับแกแกะลาย กรงทองดี
กงกงสปอร์ตดอก
กรงสปอร์ตดอนครับตรงนี้กรงสปอร์ตดอนครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับลายที่แกแกะเสร็จแล้วสดๆร้อนๆนะครับ ลายนี้ นี่ครับ เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆดูครับ ในทางหน้าเอานี่ข้างหน้า นี่นะครับ สปอร์ต
ดอก
ดอกนะครับแกะดอกแกะหน้าเดียวนะ เดี๋ยวเราจะคุยกับช่างก่อนครับว่าใครสนใจยังไงก็ติดต่อช่างได้เลยนะครับ นี่ครับที่กำลังแกะอยู่เป็น กรงสปอร์ตลายดอกนะครับ แล้วก็ผมเหลือบไปเห็นนะครับ ข้างๆแกที่แกแกะ เสร็จแล้วนี่เป็นนี่กรงทองดีไหม
อืม
ด้านบนใช่ไหมนี่
ด้านบน
ดูนะครับดูลายนะครับที่ผมถืออยู่นะครับ นี่คือลายกรงทองดีที่เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ดูชัดๆ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจนะครับแล้วก็นี่ครับ ด้านล่างไง
ด้านล่างอะไรแบบนั้น
นี่ครับด้านล่าง กรง ทองดี ดูครับ แกะกับมือนะครับ จะหวังว่าจะไปไปเยี่ยมบรรดาช่างทำกรงต่างๆในปัตตานีที่หลงเหลืออยู่นะครับ กรงเจ้าแม่ก็ท่านได้เสียไปแล้วนะครับกรง ยีสันและท่านก็ได้เสียแล้วนะครับ แล้วก็กุมะอาเนาะซูงาท่านก็ได้เสียแล้วนะครับ ยังเหลือนี่ครับ ลูกศิษย์ กุมะอาเนาะซูงาช่างนิงปัตตานีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมขอ อันนี้เป็นกรงโบกี้ครับที่แกะลายเสร็จแล้ว แต่กรงโบกี้วันนี้อยู่ไหนไม่รู้อยู่บ้านไหนบ้านไง อยู่บ้านไหนไม่มี
Tak ada,
ไม่มี
เราจะมาแสง
เอานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ช่างหยุดก่อนนะครับ เอานะครับ ผมจะถามช่างก่อน ว่าช่างชื่ออะไรบ้านอยู่ที่ไหนเผื่อใครสนใจทำกรงนะครับ เดี๋ยวตามดูอีกอีกคลิปนึงนะครับ